เอาเสียงล่ำเสียงร้องตอบแทนคุณผู้หนุนทรง หัวหน้านกผู้คุ้มวงบริหารบ่อยซ้ำหมอลำเรื่องแต่ละปี สำหรับโอ
ซ้อมลำจ้า ซ้อมลำฉากแรกค่ะพี่น้อง เตรียมพร้อมค่ะซ้อมลำซ้อมลำ
เฮ้ยบัดนี้ได้เลิกแล้วหมอลำมวลเสียงมีหกปีที่หกก็คือขับหนักเบาแค่ยังสู้คำเอาเสียงลำเสียงร้องตอบแทนคุณผู้หนุนทรง หัวหน้านกผู้คุ้มวงบริหารบ่
อย่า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 
จะได้เขาเร็ว
อย่าอย่า นั่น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 
เดี๋ยวฉันไปเกี่ยวเลย เสียขา
อะไรเหรอ
หอมขอใจแค่ของเดือนที่แล้วได้บอ อีกเดือนหนึ่งหอม
เน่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 
จ้าเฮียจ๋า
พัดไปเบิดปี
มามามา
ตลอดขออย่างเดียว
ยำเยยำเยไปแล้วเลย
วันจันทร์ย้อนเรือสบดีเธอต้องขอมาทำความสะอาด เพื่อเป็นการตัดดอกเบี้ยในการผัดผ่อน
อยากเล่นน้ำใหญ่ได้เลยเนี่ย
ถ้าจังสันหอมจะตกลงใจ
โอ้
ลูกดีใจได้เห็น พ่อ บอกคิดถึงแม่ดอกจา พามาพอ ยิบพอทิ้ง สิ่งแม่ลูกได้เว้า ให้เด้อบ่เหมาะสม ไล่พอลงเฮือนนี้ เอาผ้าตีคอลง บ้าน การกระทำอันเลวซา พาเขามาอยู่ในมือเพื่อนนี่เคยตี คอ บัดนี้น้องสำนึกแล้ว
โกหน่อย ไปตาม มื่อนี้มีงานกาชาดอยู่ในเมืองเธอสิไปหาเลาะกับฉันบ่นี่
ไปเหรอน้องใบเตย ฉันไม่มีเงินเลยออกไปฉันก็เลยว่าใบเตย
เรื่องเงินน่ะมันบ่เป็นปัญหา ฉันที่เป็นลูกคนรวย ให้สบายใจได้ให้สบายใจได้ เดี๋ยวฉันสิพาไปเที่ยวให้ม่วน
เอาแล้วเฮาสามคนไม่แต่แต่ผู้หญิง
ฝ้าวหนี้ไปหมองอื่น ไรบ่หนีดาวบ่อยากสันดานโมสันดานผัวคู่ขโมย ซอยแน่ ซอยแน่ขโมยถึงบ้าน
เอา
ไม่ยังนะลูกไม่ยังนะลูกไม่ยังนะลูกพูดไปแล้ว
ขโมยถึงบ้านจะพอ
ปาดที่โอ้
สูติตายย้อนผัวเอา
ปาดทีโถ ขโมยใส่ลูกสั่งบุกรุกขึ้นเฮือนเฮา ไผได้เฝ้า ไผก็ได้เฝ้าไปเอาปืนมา
ฉากที่ 6 นะคะ ใบเตยน้อย กับพ่อภาคภูมินะคะ
โอ้โห มอซ้อกับกระเดียดแห่งนี้ มาสกปรกมอซ้อ ยังสิมาเป็นขี้ขโมยอีก เอาปืนมากูฆ่ามันทิ้งเมื่อก่อนนะ
อย่า พี่ภาคภูมิ อย่าฟ้าว หอม หอมพอสิฮู้จักเขาอยู่ เขาบ่แม่นขโมยดอกอ้าย
หอมใจสมัยกันแดด
เขาบ่แม่นขโมยดอก หอมขอเวลาจักคราว เพื่อสิได้เว้านำเขาได้บ่ ถ้ามันคุยบ่รู้เรื่อง หอมนี่ล่ะสิเป็นคนเตะ
แม่จ๋า
หอมจันทร์ตกตะลึงจนว่าเกิน เห็นสภาพอ้ายตะวัน กั้นน้ำตาบ่ยังไหล เฮ็ดจั่งใดล่ะคะ อ้ายตะวัน อ้ายตะวัน อ้ายเป็นจั่งใดแน่ สำบายดีบ่อ้าย
มันต่อกัน
ออกจากคุกตั้งแต่มื้อใด คือบ่ส่งข่าวให้หอมฮู้แน่
หอม
เนี่ยมันพัดมันปวดต่อกัน
เป็นหยังคือบ่ถ่าอ้ายแน่
น้องเราตายนะ
อ้ายกลับมาจากเมืองนอก อ้ายบ่เหลืออีหยังแล้วเด้หอม
อ้ายตะวัน หอมขอโทษเด้ออ้าย หอมผิดไปแล้ว
น่าสงสารนะคะ ฉากนี้ก็โศกอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ฟังเมียถามคือยามเย็น
เว้ย ไปทำแม่พวกขอทาน ไป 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 มาคุยกับแม่สันโดนแล้ว เสียเวลา
ใส่อารมณ์ขนาดนั้น
ไปเฮ้ยบ่ไป ไปเฮ้ยบ่ไป ไป
เออ
คือบอกยากแค่นี้เหรอ บางสิ
โอ้ ยากแค่นี้เหรอ คุณแม่เองนะ
เว้าต่อไป เพิ่นบ่เขียนมาก็ว่าประโลดอยู่
อีหล่าใส่อารมณ์จักหน่อยเด้อลูกเด้อ ยามนั้น
พี่น้องเอ้ย ขอแต่ตอนให้มันเอาแต่วันสำคัญ หันมาจากอีกฉากใหม่ ขออภัยพวกพี่น้องอย่าด่ามาเรื่องแสดง บ่ได้เจตนาแกล้งลบหลู่ประการใด
ซ้อม
ถือว่าเป็นบทละคร
เพิ่งมาซ้อมกันรู้สึกว่าเก่งนะคะพี่น้อง ได้
ฉากนี้ก็มาทางวัด พบกับ
ซ้อมครั้งแรกของเราค่ะ
แม่ซี่ใหญ่
พี่น้องเอ๋ย ขออภัยถือว่าการแสดงพอได้เป็นเสียงธรรมของทางเราว่าเร็วเป็นจะได้
เอ้ย โอ้ย เป็นคนมีเสียง มันเป็นรักหาสแตกหลวงพ่อ
ผู้ใดออกมาเขาก็รับเหมือน
โอ้ย อันนั้นผมพูดครับ นั่นเหมือนเขาครับ เจ้าของเป็นพระเขาให้เว้าเอา
พระก็บ่ให้รับ
ฉากสุดท้ายเด้อพี่น้อง นี่ฉากสุดท้าย ฉากที่ 8 ค่ะ
โอ้ ตรงตัวไว้
มาตรงตัว
สลอแล้วตัวนั่งลง
หลวงพ่อกับแม่ชีค่ะพี่น้อง
เออ ผมไม่ได้ตรวจเสียงซี่เลยเนาะ
เออ
สมมติน้ำตาม
เสียงนี่ล่ะ
เอา
เสียงนี่ล่ะซี่น่ะ
สมมติน้ำตามเรื่อง พวกข้าน่ะมีนางอยู่แล้วว่าหลวงตาน้อย
สมมติน้ำตาต้องเรื่อง ต้องฉันนี่ก็สิซื้อไปชี้แม่นี่
เออ มันไม่ได้วันของจะบอกแม่ชี
เอาอยากบอกอยากเรียกพระเนาะ
ใช่ นั่นน่ะเธอกับอะไรแล้วหนีแล้ว แล้วเป็นแม่ชีแล้วมานางเทียบเคียงเธอน่ะ เธอกับไงแล้วนั่น
เนี่ย ชี
ไม่หยังพระ
มึงเป็นชีดิ
มึงเป็นชีเดี๋ยวมึงสิมานั่งเทียบเคียงพระจะได้ต้องลงไปยกกระล่าง
โอ้ย อ่านแต่ว่าเป็นว่าเจ้าของเนาะ
เออ จะกะก้าวลงมานั่งข้างล่าง เออ เออ
ไม่ชี
ไม่หยังพระ
วัดบ้านอารักษ์ของเขาก็สิมีแต่เขาสองคนนี่ติมาบวชนี่มันเป็นบวชกัน
เออ
มา มา มา
เยี่ยมเนี่ย
นั่นน่ะเธอโถขวบมาพี่เด้อ
ว่า เออ
บางเล่นบางหลายเลย
แม่น
มันจะแตกออกไปดอก
ถ้าหมดถึง
ขึ้นเวทีแล้วก็มีหม่องเล่น เออ
ย่านก็ได้ตัดออกคนละ
ตอนนี้ก็ได้
ชี
ไม่หยังพระ
แล้วสิมีแต่เขาสองคนนี่ติมันสององค์นี่ติบวชอยู่นี่บ่มีผู้มาบวชเขาก็บ่สิ
สิบ่มีแต่เขาสองโตนี่บ่พระ
เขาพระกับชีเขาเอิ้นเป็นองค์
โอ้ องค์ตี
แต่ว่าก็ใครแน่อยู่ดอกชีเอ้ย
ใครตรงไหนอีกแบบ
เอาก็มีบักมันลบผีบ้าเดี๋ยวมันอยู่วัดอยู่ว่าพ่อได้ม่วนพ่อได้หัวมันม่วน
สององค์กับหนึ่งโต
แม่นสององค์กับหนึ่งโต มันจะว่าเอ๊ะ วันนี้มันลุกไปไหน มันลุกทำไมออก บ่ออกมากวนหลวงตา
แล้วมันก็ใส่กระโหลกออกมาตัวไหน
นะ ว่าแล้วพ่อจะบอกว่ากำลังโหลด มึงเบิ่งเอาด้วยสี ออกมาแล้วก็ให้ด่ากวนถูกกวนคน สีถูกสี สี
เนี่ย นั่นแหละพระ มาแล้วพระ
สี นั่งจูดซื่อๆ
สี สีบ้าตัวไป
สี
ไม่หยังพระ
กูสั่นแม่สี สั่น
สั่นแนวไหนเลย
อ่ะ มันสั่นเดี๋ยวๆ บ่แม่นโอ่งกูสิลงสี
นี่เด้ ยาแก้สั่นน่ะ
ไม่ อีหยังสี
ซิมเบิ่งให้แม่ น้ำปานะ
มันคือกินเลยสี
ฉากนี้แม่ชีกับพระเว้ากันค่ะพี่น้อง รับรองสนุกแน่นอนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ
มันคือเป็นสีของทองมากๆ เป็นสีเอาจะปลูกนะสี
เดี๋ยวเสียงมันจะข้ามมา
ไม่
ว่าเจ้าสุดยอดชอบกินข้าวหมูแซ่บปานนั้น
มันคือต้องแซ่บแต่ละที
เบิ่งสิกินจะคำมัน โอ้ย สีกับสั่นคือกันล่ะค่ะ จะได้ชิมจ้ะ
ยังไปชิมอีหลีแล้ว ผู้หลังจะปรุงว่าไง
จะบอกว่าออกข่าวจง
บอกอยากไปไหม
เฮ้ย สี
เป็นคือจังเรื่องนี้
กำลังมันยัง เอ้ย มันน่ะ
หัวตัดปัน
เอา ใหญ่พายัง
เสียงมีหกลำมาฮอดนอนอวสาน เรื่องเกาหลีผีน้อย ไทบ้านเฮานั้นมีบ่
ได้หน่อยคนนึงไม่ใหญ่กว่านี้ติ
ขอจบลงเพียงเท่านี้ มาฟังเตยยาวส่งท้าย
<laughs> มาน้อย มาน้อย
พ่อไปตลาดนัดจะเข้าจบกัน
ไปนำแน่พ่อ พาไปแน่ป้า ไปนำแน่ ข้อยอยากได้แนวกิน
เสียงวิหคของเพิ่นเจ้า ไปจนเฒ่า สัวนิรันดร์ ผู้ฟังเอ่ย สองมือเป็นบัวตั้งวาจานั้นออกนอกกาย ถามคำว่าพี่น้องผู้มาจ้องทะเลาฟัง จงสุขขังสุขีมั่งมีเงินใช้ แฟนผู้ฟังจำผมไว้ เป็นคุณชายผู้รูปหล่อ ความยิ่งใหญ่ก็มีพอ ซื่อภาค ซื่อภาคผู้ไผกะฮู้ ดังเท่าทั่วเมือง ภาคภูมิเด้อ บ่แม่นบักภาคเด้ ผมนี่เป็นลูกชายคนหล่อของเสี่ยเพชร แล้วก็เจ๊ดาวนี่ล่ะ <laughs> ก็สุดมือดีบอกทั้งเสี่ยดอกกับหัว ของเสี่ยเพชรนี่ล่ะเว้ย เอาต่อเลย
ผมก็คือบักไก่กะเล่ากะละ
ส่วนหนูก็คือบักเขตคนหล่อ
ส่วนผมกับเอกตาคนหล่อ
นั่นยันแต่เขามาหัวเป็นโกโกง มึงเห็นว่าปีนี้กูก็หัวน่ะ
เจ้าบทเขาเจ้าเขียนในหัวเนาะ
มึงพากันหัวเฮ็ดอิหยัง กูว่าท่านในเฒ่า บักเอกตา มึงอย่ามาหาประชดประชันกูเด็ดขาด ปืนตาละไอแหกตา มึงดีปานดาราเกาหลีผุนตัวเจ้า นี่ ตอนกูไปศัลยกรรมอยู่เกาหลี กูเอารูปแจ็คสันหวังกูต้องไปตั้งไว้ข้างเตียง
บุ้ย แจ็คสันหวัง
พอตั้งแต่บินกลับมาฮอดไทยกูสิ้นหวังเลยตอนนี้
เป็นหยังล่ะลูกพี่
มันบ่คือในรูป โอ๊ย สะออนความหล่อเจ้าของเลย
เฮ้ย อดชอบมา
เธอหล่อจนยิ่งไง บ่มีพ่อกับแม่เป็นเสียเจ้าของตลาด
แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นแล้วลูก ไผเห็นไผก็ย้องลูกของพ่อเสี่ยเพชร มีทีเด็ดหลายแนว เก่งในความเว้า ต่อไปภาคภูมิจะต้องได้มีธุรกิจเป็นของเจ้าของแน่นอนลูกเอ้ย
ถูกต้องแล้วเฒ่าเอ้ย พอลูกตกจากท้องให้กระเสือลูกมีบุญ มันต้องพูนสมใจเฮา
กุย
แอะ ผู้มีการแสดงท่าทีนำกันนะลูก
เหม็นกุย
แอะ เออ เออ นั่นละ เออ
เอาไหมค่ะ เอาไหม สาม สี่ ไป
หนึ่ง สอง สาม
เอาไปต่อเลย
ไผล่ะมาส่งเสียงฮ้องถามคนจนอยากไล่
อีหล่า
เบิ่งไกลๆ
คำเว้าสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง เก่งมาก
ว้าย ตายแล้ว
ตายแล้ว ขอทาน ขอ
ทาน มาไกลๆ อ้าย บ่ต้องเอาตายแล้ว
ไผล่ะมาส่งเสียงฮ้องถามคนจนอยากไล่ พอแต่มาไกลๆ ว้าย ขอทาน เอีย
โอ้ย อย่าเฝ้า ขอทาน เหม็นกุย บ่ต้องเรียกเลยลูก
พอแต่มาเบิ่งไกลๆ ว้าย ขอทาน เหม็นกุย เอีย เบิ่งดู เบิ่งดู พากันแต่งโตมาซ้อ และขอทาน